โอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเงินคริปโตบิตคอยฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับตอนนี้เนี่ยราคาบิตคอยขึ้นมาถึง 920,000 บาทต่อ1บิตคอยแล้วนะครับเราสามารถทำเงินบิตคอยได้อยู่ที่5ดอลลาร์นะครับผมหรือประมาณ170 บาทนะครับทำได้สูงสุดถึง200ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ 6,824 บาทนะครับผมเราสามารถทำได้ฟรีโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินบิตคอยฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมทำได้ขั้นต่ำอยู่ที่5ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ170 บาทนะครับทำเงินได้สูงสุดถึง200ดอลลาร์เลยนะครับหรือประมาณ 6,824 บาทนะครับช่วงนี้เนี่ยราคาบิตคอยนะครับหรือว่าสกุลเงินคริปโตต่างๆเนี่ยกำลังขึ้นสูงนะครับผมใครที่อยากจะทำเงินคริปโตฟรีฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับในส่วนของการทำเงินคริปโตฟรีเนี่ยเราจะต้องมีกระเป๋านะครับในการรับเหรียญคริปโตกันก่อนใครยังไม่มีกระเป๋าเลยเนี่ยแนะนำให้ไปหาสมัครไว้ก่อนได้เลยนะครับสำหรับกระเป๋าที่ผมเปิดให้ดูตอนนี้นะครับผมเป็นกระเป๋า Coinbase นะครับใครยังไม่มีก็ไปหาสมัครได้นะเพราะว่าใช้เก็บเหรียญคริปโตได้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูเว็บไซต์ที่จะทำเงินคริปโตฟรีกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับโอเคนะครับผมในส่วนของเว็บไซต์นะครับที่ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมทำได้ทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์นะครับตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องดาวน์โหลดแอปลงในเครื่องของเรานะครับเราสามารถใช้งานผ่าน Google หรือว่าเว็บไซต์ได้เลยนะครับแนะนำให้เป็นตัว Google Chrome นะครับเพราะว่า Google Chrome เนี่ยสามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นั่นเองนะครับเว็บไซต์นี้นะครับผมมีชื่อว่า freecryptoreward.com นะครับเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ในการหาเงินคริปโตได้ฟรีโดยที่ไม่ต้องลงทุนหรือว่าเสียเงินสักบาทเดียวนะครับลิงก์สมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับพอเรากดเปิดลิงก์ขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ในการสมัครเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครหรือว่าลงทะเบียนเนี่ยให้เรากดเข้าร่วมฟรีตรงนี้นะครับกรอกที่อยู่อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับทั้ง2ช่องจากนั้นก็กดสมัครตอนนี้ได้เลยหรือว่าจะดูคลิปวิธีการสมัครด้านล่างคลิปนี้ก็ได้ผมมีคลิปวิธีการสมัครไว้ให้เนาะ4วิธีนะครับง่ายๆในการรับเหรียญคริปโตฟรีนะครับผมตามนี้เลยนะครับดูโทรทัศน์ตอบแบบสำรวจนะครับทำข้อเสนอแล้วก็ดาวน์โหลดแอปนะครับมีแค่นี้เลยนะครับในส่วนของการแปลงคะแนนของคุณเป็นคริปโตนะครับในส่วนของเหรียญคริปโตเนี่ยมีตามนี้นะครับการถอนเงินนะครับจะดำเนินการภายใน 48 ชั่วโมงทำการนะครับหรือประมาณ 1-2 วันนั่นเองนะครับในการถอนเงินเข้ากระเป๋าของเรานะครับสกุลเงินคริปโตนะครับที่เขาขึ้นให้เราดูตรงนี้นะครับผมมีบิตคอยนะครับแล้วก็เหรียญอื่นๆอีกเยอะมากนะครับผมแต่ผมก็คุ้นเคยแค่บิตคอยนะครับก็คือเหรียญนี้เวลาเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ควรที่จะเช็คในส่วนของอีเมลด้วยนะครับว่ามีอีเมลให้เราทำการยืนยันตัวตนหรือเปล่าในส่วนของขั้นตอนการสมัครนะครับยังไงก็ ลองสมัครทำดูก่อนนะครับผมถ้าไม่ถนัดหรือว่าไม่เหมาะกับตัวเองเนี่ยก็ค่อยไปทำช่องทางอื่นนะครับตัวนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำเหรียญคริปโตฟรีโดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมในส่วนของเมนูนะครับจะอยู่ที่ด้านซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับในส่วนของเมนูบ้านนะครับหรือว่า dashboard นะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าหลักนะครับในส่วนของการทำคะแนนนะครับก็จะเป็นการทำแบบสำรวจเนาะ เว็บไซต์นี้เนี่ยก็ตามชื่อเว็บนะครับเขาบอกว่าเป็นการทำแบบสำรวจตอบแบบสอบถามแล้วก็มีในส่วนของการดาวน์โหลดแอปต่างๆตัวนี้นะครับเราสามารถทำการตอบแบบสำรวจนะครับผมใช้เวลาทำประมาณ20นาทีต่อ1ฉบับเนาะ161คะแนนนะครับ763คะแนนนะครับแล้วก็385คะแนน 2,100 ก็มีนะครับ 1,100 ก็มีนะครับผมนี้ตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำแบบสำรวจได้เลยนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อเสนอที่โดดเด่นนะครับอันนี้เป็นการวิจัยนะครับแล้วก็กดเข้ามานะครับเริ่มทำได้เลยนะมันก็จะเด้งเข้ามาในส่วนของอีกหน้าเว็บไซต์หนึ่งนะครับเป็นในส่วนของเครือข่ายในการทำคะแนนนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับผมให้เราตอบภาษานะครับเป็นภาษาไทยแล้วเราก็กดถัดไปด้านล่างเนาะในการทำในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีการแสดงความคิดเห็นนะครับผมรับ2ดอลลาร์ถึงประมาณ2ดอลลาร์เนาะประมาณ 2,000 คะแนนนะครับแล้วก็มีการทำในส่วนของเว็บไซต์ Survey นะครับผมก็คือ Survey Time ตรงนี้ใครที่เคยทำเว็บไซต์นี้เนี่ยน่าจะคุ้นเคยในการใช้งานอยู่แล้วนะครับเราสามารถรับในส่วนของเงินดอลลาร์ได้อยู่ที่ 0.4 ดอลลาร์นะครับผมหรือประมาณ 432 คะแนนนะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะแล้วก็อันนี้เนี่ยผมไม่แนะนำแล้วกันเนาะในส่วนของ Caesar Casino นะครับอันนี้ข้ามเลยแล้วกันต่อมาก็เป็นในส่วนของดอลลาร์นะครับผม .com นะครับรับ 1.05 ดอลลาร์นะครับผมประมาณ 1,050 คะแนนนะครับแล้วก็ทำแบบสำรวจนะครับผมอันนี้เท่าไหร่เนี่ย 0.24 ดอลลาร์นะจากที่ผมดูเนี่ยมันก็จะให้เป็นเงินดอลลาร์ให้เราดูเลยว่าเราจะได้เงินดอลลาร์เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับตอบแบบสำรวจและรับนะครับผมทั้งหมดนะครับผมตรงนี้เลยนะครับมีเว็บไซต์ให้เราทำเยอะมากนะครับผมใครที่เป็นสายแบบสำรวจเนี่ยไม่ควรพลาดตัวนี้เลยนะครับก็ตั้งแต่ 0.5 0.7 ดอลลาร์เลยนะครับผมมีเว็บไซต์ BitLab นะครับ PCX นะครับผมทฤษฎีบทนะแล้วก็ยังมีอีกเยอะเลยนะครับผมเราสามารถกดดูเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับอันนี้คือเว็บไซต์ในส่วนของการทำแบบสำรวจนะครับผมนะครับเราสามารถกดเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเว็บไซต์การทำแบบสำรวจนะเราสามารถกดเข้าไปทำได้เลยนะครับต่อมานะครับผมเสนอกำแพงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของคล้ายๆกันนะในการทำแบบสำรวจนะครับผมเราก็สามารถเข้ามาทำกันได้นะตรงนี้ผมไม่สามารถเปิดแล้วก็ทำเป็นตัวอย่างได้นะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดเข้าไปทำกันได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นฟีดสดนะครับในส่วนของการทำแบบสำรวจที่มีคนเข้ามาทำเยอะมากนะครับก็จากที่ผมดูเนี่ยน่าจะเป็นคนต่างประเทศค่อนข้างเยอะเลยนะครับมี ตรงนี้นะครับผมธงชาติให้เราดูนะครับว่าเขาอยู่ประเทศอะไรนะครับนี่เลยนะครับเป็นแบบฟีดสดนะมันก็จะขึ้นฟีดขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆให้เราดูนะครับอันนี้คือเมนูหน้าแรกนะครับผมต่อมานะครับเรามาดูที่เมนูที่3นะครับในส่วนของดูนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นการดูคลิปวิดีโอนะครับในส่วนของการดูวิดีโอนะครับก็จะมีในส่วนของเว็บไซต์ต่างๆ ที่เราสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับทั้ง2เว็บไซต์นี้นะครับคะแนนนะครับผม7คะแนนนะครับ3วิดีโอเนาะแล้วก็5คะแนนต่อ3วิดีโอนะครับเมนูต่อไปนะครับเป็นในส่วนของข้อเสนอนะครับอันนี้จะเป็นการทำเว็บไซต์แบบสำรวจเหมือนกันนะครับที่ผมได้อธิบายไปนะครับก็ลองเข้าไปทำดูนะต่อมานะครับผมก็จะมีในส่วนของรางวัลนะครับหัวข้อรางวัลเนี่ยเป็นบัตรของขวัญและเงินสดนะครับในการแลกของรางวัลนะครับก็จะมีของรางวัลตามนี้นะครับบัตรวีซ่า Bitcoin Ethereum นะครับ Roblox นะครับแล้วก็ Listy นะครับผมการ์ดเกมนะครับแล้วก็กระเป๋าสตางค์ Steam แล้วก็ PayPal นะครับผมแนะนำเป็น Bitcoin แล้วกันเนาะ PayPal นี่ผมไม่ชัวร์ว่ายังถอนได้หรือเปล่านะครับในส่วนของ Bitcoin เนี่ยถอนขั้นต่ำนะครับจะต้องมี5ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ 5,250 คะแนนในการถอนเงินนะครับเวลาเราจะถอนเนี่ยก็คือให้เราเช็คคะแนนของเราก่อนว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยครบแล้วหรือยังถ้าครบแล้วก็สามารถแลกเงินได้เลยนะครับถอนเงินได้สูงสุดถึง200ดอลลาร์นะครับผม200ดอลลาร์เนี่ยไม่รู้ว่าต้องใช้กี่คะแนนนะมันยังไม่ขึ้นตรงนี้ให้เราดูนะครับแต่ขั้นต่ำเนี่ยคือ 5,250 คะแนนเมื่อเรามีคะแนนครบแล้วเราก็แลกเงินได้เลยในส่วนของกระเป๋านะครับในการรับเงินนะการแลก Bitcoin นะครับรับในบัญชี Coinbase ของคุณนะครับคุณต้องระบุอีเมลของ Coinbase นะครับในการรับเงินนะครับเพราะว่าเขาจำกัดกระเป๋าในการรับเงินเนาะก็คือบัญชี Coinbase นะครับใครที่ยังไม่มีบัญชี Coinbase ไปสมัครให้เรียบร้อยนะเพราะว่าใช้แค่ Coinbase นะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของจดหมายนำเข้านะครับจดหมายเข้ามาเนาะนี่ฮะกล่องจดหมายนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับประวัติโดยย่อนะครับเกี่ยวกับชั้นกิจกรรมแล้วก็เชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับเราสามารถไปเชิญเพื่อนเพิ่มเติมได้นะครับเราจะได้รับส่วนแบ่งนะครับอยู่ที่ 10% ของรายได้ของเพื่อนนั่นเองนะครับก็สามารถไปแนะนำเพื่อนได้แล้วก็จะได้รับอีก500คะแนนนะครับเมื่อมีคนลงทะเบียนผ่านลิงก์แนะนำของเรานั่นเองนะครับก็ลองไปสมัครทำดูเนาะในส่วนของเว็บไซต์นี้เนี่ยทำฟรีนะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับจากที่ผมดูนะครับก็ควรที่จะลองทำดูก่อนนะครับไม่ถนัดค่อยย้ายแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเว็บไซต์ในการทำเงินนะครับก็มาแนะนำนะครับช่องทางการทำเงินคริปโตฟรีประมาณนี้ละกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าคุณชอบการหาเหรียญคริปโตฟรีผมจะพยายามลงให้เรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ